เอามาขอดูข้างหน้าหลังก่อนอ่ะอันนี้คือแผ่นหน้าใช่ปะอ่ะขอดูหน้าหลัง
เขาจะพูดไม่รู้เรื่องเปล่า
เมื่อวานแจ็คกี้บอก
อย่า
ดูเลขแท็กตรงปะ
งั้นก็บอกดิ
อ่ะโอเคตรงเปิด
บอกให้บีบแต่แล้วชะลอชะลอหน่อย
เมื่อกี้อยู่บอก
แจ็คกี้บอกเขาบีบแต่แล้วให้ชะลอหน่อยไม่งั้นวิ่งไม่ทัน
ค่ะ
เขาจะได้รู้
ลูกซี่ลูกซี่
ลูกศิษย์นี่อย่าง
นี่ ยาก
บอกให้เขาชะลอชะลอเวลาผ่านน่ะ เดี๋ยวน้ำจิ้มจะดี
เมื่อวานหนูไม่ได้
อ่ะฉีกฉีกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวโควิดติด
นะ
ซื้อไปห้าไม้ได้กินลูกเดียว
แล้วน้ำจิ้มเป็นไงบ้าง
อ่ะโอเค
ไม่ได้กิน
อ่ะเดี๋ยวลองเชื่อมต่อนี้เชื่อมต่อแล้วเปิดเพลงให้ฟังหน่อยดิเสียงอู้
ทอดวะนะ
ลูกชิ้นอะไรที่ซื้อไป
อี้เปล่า
มี มีไอเนี้ยค่ะที่มันเป็นลูกชิ้นอันสีแดงอะ
อะไร
แล้วก็
มัน มันมันชุบแป้งเปล่า
ไม่รู้ จำจริง
นะ
อืม
อะไรที่ชิมแล้วไม่อร่อยยังไงอะ ลูกเดียวอ่ะ
อันนั้นมันเป็น ไก่จ้อหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ไม่เท่าไหร่
ไม้ค่ะ
สิบบาท
อ๋อคลาสสิกเลยอย่างละสิบสิบสิบ
น้ำจิ้มก็จะแสบหรอก
เป็นพวก
น้ำจิ้มเขาอร่อยไหมเจ๊กี้
เอ้ามันมันไม่ได้อยู่ข้างล่างเหรอ
อร่อยอยู่ค่ะครู
เออแล้วจะบอกเขายังว่าให้ชะลอแถวนี้อ่ะ
มันเด้งขึ้นมาข้างบน
งานจะบอกค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่งั้นวิ่งไม่ทัน
ไม่เห็นมีไฟกระพริบสีแดงกับน้ำเงินเลยวะยังไม่ได้เปิดหรือเปล่าเนี่ยใช่
เรียนบ่ท่านกับครูค่ะ ลูกซี่ลูกซี่ลูกซี่
เปิดยัง
ไปใส่ต้มมาม่าขึ้นจะแสบนะ
ไม่ตกมันจะ
ฮะ
เปิดยัง
ใส่ผักใส่ต้มมาม่า
อืม
<laughs> เดี๋ยวดิ อันนี้คือต่อแล้วหรือยังเฮ้ยมันต้องกระพริบแดงกับน้ำเงินก่อนนะ
ใส่ไอ้นั่นผักบุ้งแล้ว
อืม
จะกินไอ้นั่นแตงโมอย่างเราที่ทำให้
เป็นยังไง
เมื่อกี้มันขึ้นสีน้ำเงินแล้วค่ะ
อ๋อเอาต่อยังดูดิเอ้า
ขายเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยว
บันทึกแล้ว
เค้กซื้อมา
นี่เดียว
แบตหมดปะอ๋อเมื่อกี้
มะเขือค่ะ
เฮ้ย ขัดดิ
ค่ะ
ยายขึ้นชั้นบน
อยู่ข้างล่างที่ค่ะทานหมดเลยป่ะคะ
นะ
ทานหมดกินแล้วป่ะ
เราจะ
ไปเชื่อมเครื่องอื่นหรือเปล่าคะ
สงสัยต้องใส่กล่องไว้
เอากล่องไหนคะ
แป๊บนึงนะถ้างั้นเดี๋ยวถ่ายสติ๊กเกอร์แล้วรับประกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้ตัดคลิปไปคลิปหนึ่งได้ว่าเนี่ยเป็นตัวนี้อาจจะได้เอาไปเทียบไง
ถูก เหลือจะได้เก็บได้
เพราะเดี๋ยวเขาหาว่าเฮ้ยเอาตัวอื่นมา โอเค เดี๋ยวนะอ่ะลองดูดิ
สิบเจ็ดยี่สิบเก้า โอ้ เดี๋ยว
มันมี test ไว้กับเครื่องอื่นด้วยเหรอปกติเปิดกระพริบแล้วมันก็
เยอะนะ มันจะพอเหรอ
อ่ะปิดนี่มา
อ๋อไม่พอก็
อ่ะเราเราเอาออกดิ
เดี๋ยวก่อนหั่นหั่น
ใส่จานแบ่งให้ปู่ตอนที่เหลือเหลือ กินน้อยๆหน่อยอันนั้นก็เก็บไว้ในตู้เย็น
ค่ะ
มีเสียงพูดปะ
ค่ะ
อ้าวแล้วมันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วปะนี่ต่อต่อแล้วปะ
ต่อแล้วค่ะ
อ้าวโอเคเออตกใจอ่ะเราเปิดเพลงที่ แล้วเดี๋ยวเอาลำโพงมาจอ เล่นเสียงแบ็คสุดหน่อย
เอาแล้ว
เพลงอะไรเนี่ยอันนี้เพลงอะไร
อืมเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดูชื่อเพลงก่อนเดี๋ยวเสียงเสียงมาตีกันไม่รู้เพลงอะไรไม่รู้ต้มนะ อ่าโอเคเอามาจอหน่อยไมค์มันอยู่ตรงเนี้ยแป๊บนึงพี่จอให้ ไหนไมค์วะนี่ โอเคครับ อันนี้จะเห็นว่าเสียงมันชัดแล้วก็ใสปิ๊งเลย <laughs> เสียงแหลมแป๊ดเลย ไม่มีแบบอู้อู้ทุ้มๆอะไรอย่างนี้หรอกครับ อันนี้สินค้าปกตินะครับ โอเคครับ
ตัว